ก็คลิปในวันนี้นะครับเราก็อยู่กันในเกม วันพั้นแมน ในเซิร์ฟจีนย่อนะครับวันนี้เนี่ยเราก็จะมาดูการต่อสู้กับตัวละครอย่างกระบองเหล็ก ur เนาะเนื่องจากเราไม่แน่ใจว่ามันจะตก meta ไหมนะครับเนื่องจากตัวละครตัวใหม่อย่างปู่บอม ur เนี่ยก็จะเข้าสู่เซิร์ฟจีนในวันที่หนึ่งแล้วนะครับก็เป็นคลาส ur นะเดี๋ยวเรามาดู skill ของปู่บอมนะครับต้องบอกเลยว่าเป็นตัวละครที่ damage แรงมากนะครับคล้ายๆกับตัวละครอย่างซุยริวเนาะเดี๋ยวเรามาดู skill การโจมตีปกตินะครับเป็นการสร้างความเสียหาย หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีให้กับเป้าหมายเดียวและมีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ติดกระดูกหักเนาะแล้วเมื่อเวลาที่กระดูกหักเนี่ยมันติดอยู่กับใครนะครับแล้วมันโดนโจมตีเนี่ยมันก็จะมีการสร้างความเสียหายเพิ่มเติมอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังจากปู่บอมนั่นเองนะครับก็จะเป็นอารมณ์คล้ายๆกับกระดูกหักทั่วไปนั่นแหละนะส่วน ulti นะครับพายุลมกดเนาะโจมตีศัตรูแต่ละตัวในแถวติดต่อกันหกครั้งนะครับทำให้เกิดพลังโจมตี ห้าร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเยอะมาก แล้วก็เมื่อมันโจมตีเนี่ยมันจะมีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ทำให้เกิดกระดูกหัก แล้วก็เมื่อโดนโจมตีเพิ่มเติมนะครับกระดูกหักมันก็จะมีการระเบิดแล้วก็โดน damage เพิ่มเติมอีก ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ จาก damage ของปู่บอมซึ่งแรงมากคุณผู้ชม ต่อมานะครับเป็น passive เนาะก็ได้รับการหลบหลีกนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเวลาโดนโจมตีเนี่ยมันก็จะขึ้น damage แค่หนึ่งนะครับอันนี้ก็ถือว่าดีมากๆเนาะซึ่งสามารถอยู่ได้ถึงห้ารอบแล้วก็ หลังจากที่มันเนี่ยโดนตัวละครตัวอื่นเนี่ยทำการโจมตีนะครับมันจะมีการดูดซับความเสียหายภายใน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ศัตรูได้รับนะก็คือเวลาที่ กระดูกหักมันระเบิดนะครับมันก็จะมีการรับ damage เพิ่มเติมไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และก็ทำให้เกิดความเสียหายพิเศษแก่ศัตรูทั้งหมดนะครับมันอารมณ์คล้ายๆกับกระดูกหักระเบิดเปล่า นะครับน่าจะใช่นะแล้วก็ในห้ารอบแรกนะครับตัวละครก็จะมีการฟื้นฟู ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก่อนจะเริ่มโจมตี เข้าใจไหมคุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวตัวมันเข้ามาคุณผู้ชมจะเข้าใจเองนะครับแล้วก็ passive ปลุกตื่นนะครับหลังจากคุณปู่บอมเนี่ยแล้วซิลเวอร์แฟรงค์นะครับจะใช้ทักษะเดียวกันก็หมายความว่าปู่บอมนะครับมันจะมีซิลเวอร์แฟรงค์อยู่ด้วยนะก็คือซิลเวอร์แฟรงค์เนี่ยมันสามารถโจมตีได้ด้วยให้กับเป้าหมายแบบสุ่มและก็สร้างความเสียหาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีของปู่บอมนะครับอารมณ์คล้ายๆกับตัวละครอย่างพวกแทงท็อปที่มีซิลเวอร์แฟรงค์แล้วก็ว่ามีลูกน้องของมันอยู่ด้วยอะไรประมาณเนี้ย นะครับแล้วก็เป้าหมายทั้งหมดนะครับ มันมีโอกาสอีก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะติดกระดูกหักเนาะแล้วก็ กระดูกหักเนี่ยเวลาโดนโจมตีก็จะบวก damage ไปอีก สี่ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ประมาณนี้คุณผู้ชมนะครับอาจจะงงๆหน่อยนะเดี๋ยวต้องรอตัวละครมันเข้านะครับเนื่องจากผมก็แปลมาจาก Google แปลภาษานะก็ไม่แน่ใจว่าตัวละครตัวใดจะตก meta นะครับเนื่องจาก core ของโบลอสเนี่ยมันก็ใช้ทั้งหมดสามสายเนาะซึ่งแน่นอนครับว่าตัวละครอย่างเจทัสเนี่ยไม่ตก meta เนาะก็เป็น ur ตัวแรกนะครับแต่ไม่ตก meta ตัวโบลอสกับเจทัสเนี่ยมันเป็นสายสำคัญนะครับของคอโบลอสเนาะมันต้องมีนะครับสองตัวนี้เนาะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่สำคัญก็คือโซนิกนะครับโซนิกมันก็ต้องมีอยู่ดีคุณผู้ชมเพราะว่ามันเป็นตัวละครที่ buff ความเร็วนะครับเอฟเฟกต์ของมันก็ถือว่าดีมากอะนะครับเพราะฉะนั้นไม่รู้เหมือนกันว่าตัวไหนจะตก meta มันมีสองตัวที่ สามตัวที่ผมคิดนะเพราะว่าปู่บอมเนี่ยมันเป็นสายต่อสู้ใช่ไหมไอ้ซุยริวเนี่ยมันก็เป็นสายต่อสู้นะซึ่งคอโบลอสเนี่ยมันใช้สายต่อสู้แค่ตัวเดียวนะครับมีโอกาสที่ซุยริวจะตก meta ด้วยนะ ไม่แน่ใจนะคุณผู้ชม แต่ว่าตัวละครอย่างกระบองเหล็กแล้วก็ จี โฟ เนี่ยมันก็ไม่สำคัญนะ เพราะว่ามันใช้ตัวละครอย่างโซนิกแทนกระบองเหล็กได้นะครับ สายของมัน ซึ่งมีโอกาสที่สามตัวเนี้ย จี โฟ ซุยริว แล้วก็กระบองเหล็กจะตก meta ผมไม่แน่ใจนะ ถ้าเทียบความสามารถแล้วเนี่ยมีโอกาสที่ จี โฟ หรือกระบองเหล็กเนี่ยแหละจะตก meta นะครับ ไม่น่าจะเป็นซุยริวนะ เพราะซุยริวก็เป็นตัวละครที่ damage แรง แต่ว่าถ้าเอาตัว damage ไปเยอะๆเนี่ย มันจะดีหรือเปล่านะครับ เพราะกระบองเหล็กมันก็ถึกมากอะ ไม่แน่ใจนะ คุณผู้ชมคิดว่าตัวละครตัวใดจะตก meta ก็ลองเม้นบอกกันดูนะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะไปดูกระบองเหล็กนะครับ แบบฉาก ulti เลยนะ ไม่ต้องเอาแบบดูยาวๆนะครับ ดูแบบฉาก ulti รัวๆเลยแล้วกันนะครับ ว่ามันจะเก่งขนาดไหน นี่ครับกระบองเหล็กสี่ดาวนะครับ สี่ดาวสีดาวม่วงเนาะ พลัง เก้าสิบห้า ล้านนะครับ ผมพลัง หนึ่งร้อย ล้าน อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่ากระบองเหล็กที่มันเป็นแค่สี่ดาวสีดาวม่วงเนี่ย มันจะเก่งไหมนะครับ แล้วมันจะตก meta ไหม อ่ะ เปิดมานะครับ กระบองเหล็กอยู่ในคอโบลอสนะครับ ก็บวกไปเลยครับ โลขาว สิบสอง นะครับ เนื่องจากความสามารถของกระบองเหล็กแล้วก็ความสามารถของโบรอสนั่นเองนะครับ ไปฮะ โกลิบัสของเรายิงเข้าไปครับ เจ็ดสิบสอง ล้าน damage นะครับ จากนั้นราชาเทลึกของเราครับ หวดเข้าไปทางด้านของโบรอสนะ โดน damage กันไปช่วงหนึ่งครับ จากนั้นโซนิกของเราก็ปาดาวกระจายเข้าไปนะครับ ซึ่งตัวละครสำคัญก็ต้องเป็นโซนิกอยู่ดีแหละคุณผู้ชมนะ ผมมองว่า น่าจะโซนิกน่าจะไม่ตก meta หรอก ไปครับ โบลอสขึ้นยิง มันสามารถปรับเปลี่ยนได้นะ meta นี้เพราะ UR มันก็เก่งหมดนะครับ ไปฮะ เมทัลไนท์ของเราขึ้นยิง อ่ะผมลืมปิดเมทัลไนท์คุณผู้ชมขออภัยด้วยนะครับ ไปที่หนึ่งร้อยสามสิบล้านนะ โอ้โห แล้วมันติดตันไปว่ากระบองเหล็ก เดี๋ยวผมขอปิด ulti ของเมทัลไนท์ออกไปนะครับ เพื่อเราจะได้เห็นการ ulti ของกระบองเหล็กเนาะ ไปครับ มา จะถึง ulti ของกระบองเหล็กแล้วคุณผู้ชมนะ ผมปิด ulti ของเมทัลไนท์ออกไปนะครับ ก็ให้คิดว่าเวลาเมทัลไนท์ ulti แล้วไม่โดนกระบองเหล็กแล้วกัน ไปครับ กระบองเหล็กหวดมาครับคุณผู้ชม เกือบสามร้อยล้าน damage นะ แม่งโคตรแรงเลยนะกระบองเหล็กเนี่ย เป็นตัวละครที่แบบมัน damage มันแรงนะครับ แล้วมันก็ยืนได้แบบนานมาก เนื่องจากช่วงสอง turn แรกมันมีการ heal ด้วยนะ โล่ขาวมันขึ้นรัวมากเลยคุณผู้ชม ไปครับ เมทัลไนท์ขึ้นยิงอีกหนึ่งครั้งฮะ อ่ะ เดี๋ยวเราข้ามไปดูช่วงกระบองเหล็ก ulti ดีกว่า โอเค มาครับคุณผู้ชมดูฮะ หวดไปอีกหนึ่งครั้งครับ หวดเจ็ดสิบสองล้าน damage นะครับ เนื่องจากมันเข้าสู่เอ่อทางด้านของไม่ได้ท้อไปก่อนนะครับ แต่ว่าก็โดนระเบิดแล้วก็ตายไปอีกหนึ่งครั้งคุณผู้ชม แรงมากนะครับ หวดโล่ขาวหายคุณผู้ชม แรงจัดจัด ไปครับ โจมตีไปฮะ ราชาเทเล็กเข้าไปหวด แต่ว่าตอนนี้เนี่ยกระบองเหล็กนะครับ ใน turn ที่สามยังมีโล่ถึงเจ็ดนะคุณผู้ชมนะ โล่ยังเหลือเยอะอยู่นะครับ เอาลงยากมาก ไปฮะ ราชาเทเล็กต่อยเข้าไปครับ ต่อยไม่เข้าด้วยนะ ถึกจริงๆครับ โซนิกปาดดาวกระจายเข้าไปโอ้โหเหลือแบบเบามากอะตอนนี้ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราไปดู ulti ฮะ มา กระบองเหล็กครับได้หวดแถวกลางเมทัลไนท์กับโบลอสโดนเข้าไปหนึ่งร้อยแปดสิบหกล้าน damage นะครับเมทัลไนท์ถึงกับเข้าสู่เมทัลทอเลยนะแต่ว่าโบลอสเนี่ยมีทางด้านของโล่ขาวถึงสิบสามอยู่คุณผู้ชมตอนนี้ จากนั้นครับซูเปอร์ดาชายปั่นเข้าหาทางด้านของกระบองเหล็กและโบลอสขึ้นยิงอีกหนึ่งครั้งครับมาดู ulti ของเจ้ากระบองเหล็กกันอีกหนึ่งทีคุณผู้ชมใน turn ที่ห้าครับตอนนี้ กระบองเหล็กเข้าไปหวดครับบับหนึ่งร้อยแปดสิบสองล้าน damage นะฮะคือใครที่บอกว่ากระบองเหล็ก damage เบานะครับไม่จี๊ดจ๊าดเนี่ย มันไม่จริงนะคุณผู้ชมนะมันจี๊ดอยู่เหมือนกันนะ มันอยู่ที่ว่าเราปั้นได้มันขนาดไหนนะครับ อันนี้มันเป็นแค่สีดาวสีดาวม่วงเองนะ พลังเก้าสิบห้าล้านนะครับแต่ว่าโหดมาก มาอีกครั้งหนึ่งคุณผู้ชมนะครับใน turn ที่หกนะครับกับการ ulti ของเจ้ากระบองเหล็กครับขึ้นไปหา โซนิกกับพิลูนะครับก็เข้าไปที่หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ล้าน damage นะครับแล้วก็มีการระเบิดต่อเนื่องครับตอนนี้เนี่ยกระบองเหล็กก็โดนกัดกร่อนอยู่นะ โอเคเอฟเฟกต์หายไปแล้วครับ ต่อครับคุณผู้ชมมีโอกาสที่ผมเนี่ยจะแพ้สูงมากนะครับเนื่องจากผมไม่ได้เปิด ulti ของเมทัลไนท์เนาะมันก็เลยรัวๆกันเลยทีนี้ มาครับกระบองเหล็กหวดมาอีกหนึ่งครั้งนะครับสองร้อยยี่สิบล้านคุณผู้ชม กระบองเหล็กเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ damage ที่ใครแบบชอบจี๊ดเลยเนี่ยมันเป็นตัวที่แรงมากเลยนะ สมัยก่อนที่โบลอสนะครับเตะเนาะยี่สิบสามสิบล้านเนี่ยเราก็แบบอึ้งกันแล้วนะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้นะครับต้องร้อยล้านขึ้นนะ ไปครับโจมตีไปหนึ่งครั้งครับเข้าสู่ turn ที่แปดแล้วคุณผู้ชมกระบองเหล็กยังไม่ร่วงเลยครับขนาดตัวละครตัวอื่นของมันเนี่ยร่วงไปก่อนนะแล้วก็เขาเนี่ยไม่ได้จัดทีมหลักลงมาด้วย ไปครับ ไม่ตาย ยังถึกอยู่ฮะ โซนิกโจมตีไปหนึ่งครั้ง ก็ยังไม่ตาย โบลอสโจมตีไปหนึ่งครั้งครับ ยังไม่ตายฮะ หวดไปหนึ่งที ก็ยังอยู่เหมือนกันโอเคร่วงไปแล้วผู้ชมแต่ว่าเหลือซูเปอร์ไดชายนะครับที่มีโล่ถึงแปดนะครับแล้วผมไม่มี damage จะไปปิดมาแล้วแหละ นะครับน่าจะแพ้แหละ มันไม่มีตัว damage แล้วนะครับทีมผม ราชาทีเล็กต่อยได้ไหมไม่น่าจะได้นะครับน่าจะแพ้โอเคผมแพ้นะผู้ชมนะโอเคก็จบครับคลิปในวันนี้นะไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีทุกคนนะครับ